สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ว่าจะพามางมหอย อาอุดมเด้อพี่น้อง ฝนกะตก งมบ่ได้ซ้ำบาดนี่ โอ้ย มึงดู ว่าจะมางมหอยให้พี่น้องเบิ่งจักบาทแม่ ตกเบิดดอกพุ่น
พี่หอย
ใส่หอยยังอ่ะ เอ๊ะ หอยกับก้อนหินนี่
หอย
หอยยังนี่
หอยเขาเอิ้นหอยลาย
ลายหยัง
หอยลายซื่อๆ
ลายทำทายบ่ หอยลายทำทายบ่
ไว้ถ้าดองพี่น้อง
มันจะดอง
คนเขานิยมดอง พู้นมีเขาเจ้ามาซีดเบ็ด เขาเจ้าจะไปแล้วมั้ง เขาเจ้าได้ปลาหลายหลาย
ฝนก็ตก
แต่ว่าเขาเจ้าไป
เด้อพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศฝนกะตก ว่าจะมางมหอย จ้า บ่ได้งม เออ พี่น้อง บรรยากาศ พุ้นน่ะ จักปลาเหลีย จักมาหยัง หอยก็เพียบ แต่ว่าฝนยังตกพี่น้องเอ้ย เอา บ่ได้หาหอยก็เบิ่งบรรยากาศนี่ละ ทำไมวัยรุ่น ไปงมหอยแม่ นั่นเด้ อยู่โขดหินน่ะนะ ไปแม่ แขวสกลนะครับ นี่แขวสกล แจ็คสวนกวางนะครับ ไปรถลงมาหาพวกหนูเนี่ย มา มา หูยังนี่
หมาขวดซะน่ะ
หูยัง
หมาขวด
หมามาได้ใส่
เกี่ยวขวด
หมาเขียวบ่
นี่เด้ นี่ นี่
ใส่
เด็ดพามาหาเบิ่ง ถอดหมวกเนี่ย
มันนี่เปลี่ยนไข่ดิ
หาน้องสิ นี่สิหามีสอดขวด
โอ้ย มันต้องมาหามันตามหมดแม่นบ่
นี่
มีอยู่บ่
มันสิมีน่ะ
โอ้ย พี่น้อง ฝนก็ตก ว่าสิพาลงไปงมหอยข้างล่างพุ่นแหม อาอุดมเลยพี่น้อง เออ ผู้ใดมางมหอย หอยหลายแฮง จักบ่ได้แนวใด ผู้หาว่าท่านเห็นอยู่
โอ้ ก็มีเป็นมองอะ
ฮะ
มันก็มีเป็นมอง
นี่เป็นมอง ตัวนี้ไปหาบนมองยางในรถปุ่นนะ
โอ้ย มันตกอยู่ครับ ไอ้สิแบบป่า
มีบ่นี่ ผมมาขุดหางสิบ่
เออ
โอ้ยแม่นบ่
แม่น นี่
ใส่หอยหยัง
หอยลาย
เลือกพี่น้อง โอ้พอได้กินอยู่ท่านหาอีหลีก็เลย
เบิ่งดีๆเด้อจ้ะหอยกับหินมันคือกันขนาด
<laughs> หอยอย่างนี้น่ะ
หอย
เออพี่น้องบักแหบพาไปเบิ่งบรรยากาศ มาเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดงานก็เลยมาเก็บหอยเก็บหยังซะ พอได้บรรยากาศให้พี่น้องเออนี่พี่น้องบรรยากาศ นี่ต่อแต่อย่างเต็มอยู่ บรรยากาศงามๆพี่น้องนี่ก็เป็นท่าเรือไทยอ้อยเด้อพี่น้อง โอ้คนก็ตกคักตกแน่ ได้บ่อยู่นี่ ใส่นี่พอกินบ่ล่ะเฮ้ยเอาไปดองบ่
เออ ก็เอาไปดองก็หาได้หลายๆก็ยังเอาไปดองนี่
เออ เออได้สักตัวแล้วนี่ ฮะ ได้สักตัวแล้ว
เจ็ดตัวแล้วหกตัว
ตัวเจ็ดตัวฝนก็ตก
สู่ชีวิตแฮงพี่น้องสู่ชีวิตสู่กับ
นี่เบิ่งนี่น้ำหมูนี่บ่มีบ่เฮ้ย นี่ นี่ไหมเปียกมันก็เต็มอยู่นี่
เปลือกมันมีอยู่แต่บางเทีมันก็บ่มีน้ำเปลือกมันไง